จริงๆ ตอนแรกอะ first impression ใช่ไหม ก็แบบว่าเจออะทุกคนก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะแบบว่ามีเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเฉยๆ เอ๊ะเอ๊ะก็จะมีเอ๊ะเอ๊ะปุ๊กปิ๊ก เอ๊ะเอ๊ะพัทธา แค่นั้นนะสำหรับใหม่วันแรกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างที่บอกว่าเออเราไม่อยากจัดใครที่แบบว่าเรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีเซนส์โดยปกติอยู่แล้วว่าแบบ เอ๊ะ
เอ๊ะ
แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่ามันแบบมันมี something ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเคมีดูไม่ค่อยเข้ากับเราอะไรเงี้ย ผู้หญิงทุกคนมันจะเป็นค่ะ แล้วก็แบบว่าพอโอเคเริ่มความรู้จักเริ่ม อะไรแล้วก็เออ ก็ยังรู้สึกว่าเป็นปุ๊กปิ๊กที่เราแบบยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ด้วยความอาจจะแบบเออปุ๊กปิ๊กอาจจะโลกส่วนตัวสูงด้วยหรือเปล่า
จริงเหรอเราโลกส่วนตัวสูง
ไม่รู้ดูไม่ค่อยคุยปะไม่รู้
คือจริงๆปุ๊กปิ๊กว่าปุ๊กปิ๊กไม่ค่อยโลกส่วนตัวสูงนะแต่ว่า อาจจะปุ๊กปิ๊กแบบ คุยกับใหม่น้อยมั้งเขาก็เลยคิดว่าแบบปุ๊กปิ๊กโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย
อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยแล้วหรืออาจจะคุยแล้วรู้สึกว่า แบบว่าหรือทำกิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูแบบปุ๊กปิ๊กดูกลัวเราหรือเปล่า ดูแบบว่า
คือเรา
มีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่คือเราไม่ได้กลัวเว้ยแต่แค่แบบเหมือนรู้สึกว่าใหม่ดูเป็นคนแบบดุๆอะไรอย่างเงี้ย
หน้าเขาเสียแล้วอะ <laughs> หน้าเขาเฟลแล้วนะบางแบบรู้สึกเหมือนจะร้องไห้แต่เขาก็บอกว่า เออเขาไม่ได้กลัวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเราดุๆนั่นแหละเธอกลัว
เราก็เลยแบบไม่ได้กล้าเข้าหามากแต่คือแบบเราไม่ได้กลัว
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยปุ๊กปิ๊กก็แบบเออไม่ชอบใครตรงไหนแต่เหมือนจริงๆแบบปุ๊กปิ๊กดูมีในความในใจแต่ว่าไม่กล้าพูดออกมาอะไรเงี้ย
ไม่นะคือเราแบบเฉยๆกับทุกคนอะ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยปุ๊กปิ๊กไม่จริงใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ปุ๊กปิ๊กก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอะแปลว่าอะไรแต่ว่าก็ไม่แปลกใจอะค่ะเพราะว่า เหมือนทุกคนอะมาที่นี่แบบ ไม่เคยเจอกันเลยแล้วก็แบบมาอยู่ด้วยกันแบบ หลายๆคนแบบ10 คนอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีแบบ เอ๊ะบ้างหรือแบบอะไรอย่างนี้บ้างอะค่ะ
บางทีที่ใหม่พูดขึ้นมาว่าบางทีรู้สึกว่าปุ๊กปิ๊กไม่จริงใจ เรา ไม่อยากไปตัดสินตรงนั้นเลยอะค่ะรู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้อย่างเมื่อวานเปียวเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยแต่สุดท้ายอีกวันหนึ่งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยปุ๊กปิ๊กดูอาจจะไม่คิดอะไรหรืออาจจะคิดอะไรน้อยเกินไปมากกว่าค่ะแต่แบบถึงขั้นไม่จริงใจไหม เปียวว่าอาจจะยังไม่ถึงรุนแรงถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอยากสนิทด้วยเหมือนเดิมไหมอาจจะไม่ได้อยากสนิทแล้วใช่รู้สึกเหมือนแบบก็มีอะไรจริงๆแหละอย่างที่ใหม่พูดอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกได้ว่า เออว่ะจริงๆเขาอาจจะมีอะไรก็ได้หรืออาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่ว่าเราแค่รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเขาละ
เราว่าเราโคตรจริงใจเลยนะเอาจริงแบบโคตรแมนโคตรตรงอ่ะ
เออแต่ว่าเราแบบว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไงก็เลยมันเป็น feel นั้นที่เอ๊ะเอ๊ะ อะไรอย่างนั้น
แต่ก็เข้าใจแหละว่าแบบทุกคนก็อาจจะคิดไม่เหมือนกัน
อืมอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังเพิ่งรู้จักกันแล้วก็แบบ
ไม่ค่อยเปิดมากกว่าปุ๊กปิ๊กไม่ค่อยเปิดอืม มันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบเปิดตรงนี้หรอ <laughs> อะไรแบบนี้
เข้าใจ
อืมสำหรับเราเพราะก็อย่างนี้ คือเราเพิ่งเจอกันด้วยแหละเพิ่งเรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันจริงๆมันก็เลยกลายเป็นแบบ first impression ที่เรารู้สึกแบบนี้
ก็ไม่ถึงกับเสียเซลล์ค่ะแต่ว่าปุ๊กปิ๊กก็กลับไปคิดว่าแบบปุ๊กปิ๊กโลกส่วนตัวสูงจริงหรือเปล่าหรือว่าปุ๊กปิ๊กอาจจะพูดกับเพื่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดว่าปุ๊กปิ๊กอาจจะ มีกำแพงหรืออะไรหรือเปล่าถ้าอยู่ด้วยกันไปทำความรู้จักอะไรเงี้ยก็ เขาอาจจะเปลี่ยนความคิดมั้งค่ะคือปุ๊กปิ๊กแบบไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกแบบมาชอบปุ๊กปิ๊กได้อะไรเงี้ยก็แค่แบบ แค่เป็นตัวเองถ้าแบบเขาจะชอบ ก็ดีใจแต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบแบบ ปุ๊กปิ๊กก็ ไม่สามารถปรับตัวเองให้ทุกคนบนโลกชอบปุ๊กปิ๊กได้อะค่ะ